แม่ให้
สบายดีท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ข้าพเจ้าเดินทางมาฮอดขอนแก่นเนาะ สถานีรถไฟขอนแก่นเด้อ ทางหน้าเฮานี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่แหละ เบิ่งเอา สถานีรถไฟขอนแก่นเพิ่นเฮ็ดใหม่ ถือว่า รถไฟหั้นอยู่ลอยฟ้า ยกระดับเป็นลอยฟ้าท่านผู้ชม นี่แหละ เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชม ลอยฟ้าอยู่เทิงพุ้น พุ้น นี่สถานีรถไฟขอนแก่นที่เพิ่นเฮ็ดใหม่ ปรับปรุงใหม่ เฮ็ดอันนั้นนะ รางยกระดับเนาะ เบิดในทั่วใจกลางอันน่ะ นครขอนแก่นนี่นะ เรื่องราวมันน่ะเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่แหละ เบิ่งไปเบิ่งไปเนาะ ข้าพเจ้าก็คิดว่าสิออกเดินทางจากขอนแก่นนี่แหละมาเด้ มาแต่มื้อคืนนี้เนาะ ฮอดมาพักผ่อน แล้วก็สิออกจากขอนแก่นเดินหน้าไปนครราชสีมาเด้อท่านผู้ชมเด้อ เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชม อันนี้ถนนเลียบอันรางรถไฟเนาะ ในเมืองขอนแก่น แต่ว่ารางรถไฟเพิ่นอยู่เทิงๆ พุ้น มันเป็นอันที่ว่าคือกับเป็นสะพานเป็นขัวพุ้นล่ะ เขาเอิ้นรางรถไฟยกระดับเนาะ ยกระดับเนาะ บ่ให้มีไฟแดงแล้วบัดนี้นะ บ่มีไฟแดงจอดท่ารถไฟไปแล้วบัดนี้นะ รถไฟเพิ่นก็ไปเพราะเพิ่นอยู่เทิงอากาศพุ้น เฮาก็แล่นอยู่ขี้ดินนี้ ท่านผู้ชมเอ้ย นี่นะ ประเทศบ้านเมืองเพิ่น เพิ่นก็พัฒนาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ บ่ได้ขาดสายท่านผู้ชม นี่นะ นี่ละเขาเอิ้นว่าการพัฒนาของประเทศชาติบ้านเมืองแต่ละประเทศ
นี่ แขนกายนี่เบิ่ง
แต่ละประเทศ แต่ละประเทศ ท่านผู้ชมเอ้ย เนาะ
สบาย
อันนี้ข้าพเจ้ามาเนาะ มาอยู่แล่นรถอยู่บ้านเมืองเพิ่น เห็นตัวจริงก็ถือว่าชมเชยเพิ่นเนาะ
ไว้บ่อนใดอันที่ว่ามันสะอาด
ถือว่า
ขึ้นเทิงหั่น ขึ้นเทิง
เนาะ มหานคร เพิ่นเอิ้นว่าเป็นมหานครแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ ขอนแก่นนี่มหานครขอนแก่น ถือว่าใหญ่ มีเศรษฐกิจ ส่วนหลายเพิ่นเบิ่งเรื่องเศรษฐกิจหั้นแหละ ถ้าเศรษฐกิจแบบมีการขยายโตสูง ขยายโตไว ก็ถือว่าเพิ่นยกให้เป็นมหานครขอนแก่นบ่แม่นนครละล้าเนาะเป็นมหานครขอนแก่น เพราะว่าเศรษฐกิจมีเงินสะพัดนี่อย่างหลวงหลายภายมากเนาะ เศรษฐกิจอยู่ เมืองขอนแก่นนี่นะ อัน เฉพาะในเมืองเพิ่นเอิ้นว่ามหานครขอนแก่น ก็ขึ้นกับจังหวัดขอนแก่นหั่นล่ะจังหวัดขอนแก่น มันก็มีหลายอำเภอ เฉพาะตัวเมือง อันขอนแก่นเพิ่นเอิ้นว่ามหานครขอนแก่นเนาะท่านผู้ชมหรือว่า เจ้าก็เว้าใครสิผิดหรือถูกข้าเฒ่าเจ้าหากเว้าผิดขอโทษขออภัยนำท่านผู้ฮู้เนาะข้าเจ้าก็เว้าไปตามความรู้ของข้าพเจ้าเนาะหากผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยนำท่านผู้ชมหรือว่าท่านผู้ฮู้ เนาะ ก็ถือว่าเขาเจ้ากำลังสิมุ่งหน้าออกไป ถนน มิตรภาพทางหลวงหมายเลข2ก็ของธรรมดามันมีหลายสี่แยกมันก็ต้องมีไฟแดงก็รถก็ต้องติดรอท่า ดนสมควรหั่นแหละเนาะเส้นทางมันแคบแล้วก็ ส่วนสิออกไปหาถนน เนาะ ถนนมิตรภาพทางหลวงหมายเลข2มันก็ต้องได้ รถติดไฟแดงอันนี้ติดบ่แม่นติดหยังติดไฟแดงเด้อถ้าไฟแดงเปลี่ยนกันไป ท่านผู้ชม ไฟแดงเฮาก็ต้องได้จอดต้องได้หยุดจนกว่าว่าไฟเขียวเฮาหันฮอด เฮาจะค่อยได้ไป เนาะ ท่านผู้ชมเบิ่งไปเบิ่งไป นี่แหละเขาเอิ้นว่า เมืองใหญ่เท่าใดการสัญจรแห่ง
มีบักกล้วย
เนาะแห่งหลวงหลายภายมากเนาะหลังจากที่ว่า เนาะ สถานการณ์การระบาดโควิด-19 ได้ค่อย เนาะคลี่คลายไปเนาะรถก็เริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นแล้วบัดนี้เมื่อแต่ก่อน ตอนปีกายนี่เขาเจ้ามาหันเงียบรถก็บ่ติดบ่มีค่อยมีรถออกมา เนาะไผก็ work from home เด้นักเรียนนักศึกษาก็ นั่นเรียนทางออนไลน์เอาบาดนี้มามันบ่แม่นมันก็คลี่คลายออกมาเนาะให้ จากอัน work from home ก็กลายเป็นไป work in office แหละบัดนี้นะ นักเรียนนักศึกษา ก็แม่นบ่ได้เรียนออนไลน์แล้วต้องได้ไปเข้าหาโรงเรียนไปเรียน แบบปกติมหาลัยก็เช่นกัน จึงค่อยว่าเฮ็ดให้การสัญจร ยวดยานพาหนะก็แม่นว่า ติดขัดที่แหละก็บ่ติดขัดหลายดอกก็เพียงแต่ว่ายามช่วง เนาะมื้อนี้เป็นวันเสาร์แด่ก็ผู้ใดก็ ชาวอันขอนแก่นก็สิแม่นพากันออกจากบ้านจากเมืองไปท่องไปเที่ยวไป เนาะอาจจะไปต่างจังหวัดหรือว่าไปแถว ชนบทเพื่อผ่อนคลายพักผ่อนหย่อนใจตามอัธยาศัยหั่นแหละท่านผู้ชมเนาะ นี่มันก็เลยว่ามีไฟแดง ก็ต้องได้จอดไฟแดงสองสามแดงพุ้นได้นี่ สองสามเทื่อแดงค่อยได้วิด เพราะว่ารถมันหลายเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ล่ะ เบิ่งไป เบิ่งไปท่านผู้ชมเอ้ย ถนนหยังข้าพเจ้าก็เป็นบ่ฮู้เนาะ เป็นซอยน้อยๆ ข้าพเจ้าก็เคยมาพักอยู่หลายๆ บ่อน หลายๆ ที่ พัก เปลี่ยนบ่อนใหม่เรื่อยๆ ไป เพื่อหยังก็เพื่อว่าอยากได้ประสบการณ์ว่าพักโรงแรมนี้เป็นแนวใด พักอยู่โรงแรมนี้เป็นแนวใด พักอยู่โรงแรมนี้เป็นแนวใด ให้เฮาได้มีทางเลือกเนาะ ให้เฮาได้มีทางเลือก เทื่อหน้าเทื่อใน โรงแรมใดอ่าวไคอ่าว หนึ่ง ราคาก็บ่แพง สอง การบริการการพักผ่อนก็สะดวกสบายเนาะ นอนหลับดีเนาะ ก็แม่นว่าก็พักผ่อน ก็สืบต่อพักผ่อนเป็นขาประจำเนาะ ก็แบบนั้นละไผ อันนี้คือกัน เฮาตามอัธยาศัยเด้ ทางเลือก เฮามีช้อยทางเลือกของเฮาเอง เพราะว่าได้เดินทางเรื่อยๆ ข้าพเจ้าเนาะ มันเป็นเวียกงาน ที่ว่าเดินทางก็เดินทางโดยไปเวียกไปงานหั่นละ คันไปเวียกงานแล้วก็ถือโอกาสพักผ่อนไปเลยเนาะ เอาครอบครัวพักผ่อนไปเลยเนาะ เพราะว่าโดนๆ ค่อย หลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหนักหน่วงพอสมควรเนาะ นะ work from home มันโดนนานสมควร จำเป็นต้องได้ออกมาท่องเที่ยว และจาก work from home มันอยู่แต่เฮือนหลาย มันก็นอนหงอยหงอยเหงาไปหั้นแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะ เด้อ นี่เด้อท่านผู้ชม เบิ่งไป เบิ่งไปนี่ จอดอยู่สี่แยกไฟแดงเนาะ ถนนอันมิตรภาพ ทางหลวงแห่งชาติหมายเลข 2 คันว่าวิดไปหาทางหลวงหมายเลข 2 แล้วก็ถือว่ารถก็สิแล่นได้สะดวกสบาย บ่ได้ติดยาวปานนี้ดอกเนาะท่านผู้ชมเนาะ สิออกจากในเมืองที่มาหาทางหลวงหมายเลข 2 ทางหลวงหมายเลข 2 ถือว่าอยู่แคมเมืองก็ว่าแม่นแหละ แต่กี้ก็อยู่แคมเมืองหั่นแหละ อยู่แคมเมืองเนาะ อยู่นอกเมืองหั่นแหละ แต่ก่อนเขาเอิ้นทางเลี่ยงเมือง เดี๋ยวนี้มันก็บ่เลี่ยงเมืองแล้ว มันก็เป็นผ่ากลางในเมืองเลยนะ นั่นน่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็ไปตามยุคสมัยการพัฒนาสร้างสาประเทศเพิ่น มันก็ไปนี่แหละเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นก็ของธรรมดาละ ประเทศที่ว่าเพิ่นได้เจริญมาหลายปีแล้วเนาะ พลเมืองเพิ่นก็ขยับขยายหลายเนาะ เพิ่นเก็บภาษีอากรได้หลายเนาะ เพิ่นก็นำเงินดังกล่าว ภาษีอากรสร้างเป็นงบประมาณเพื่อมา นี่แหละ มาสร้างถนนหนทาง สาธารณูปโภคต่างๆ ฟืนไฟต่างๆ ถนนหนทาง เนาะ ให้มันสะดวกสบาย สะอาดสะอ้าง ไฟฟ้าก็ให้มันຮຸ່ງເຮືອງເຮືອງເຫຼື້ອມ ຂອງທຳມະດາ ການພັດທະນາປະເທດກໍເປັນໄປແນວນີ້ ຈົນຮອດເນາະ ລະດົມໄປຮອດພຸ້ນລະ ເຂດແຖວຊົນນະບົດ ຫ່າງໄກສອກຫຼີກ ໃຫ້ມີໄດ້ມີຖະໜົນຫົນທາງ ຈາກຖະໜົນລູກລັງມາເປັນຖະໜົນອາສຟານຄອນກຣີດ ແລ້ວກໍເຮັດໃຫ້ປະຊາຊົນຢູ່ແຖວຊົນນະບົດສາມາດໄດ້ທຳການຜະລິດເນາະ ປູກເຂົ້າປູກນ້ຳ ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ ເຮັດຮົ້ວເຮັດສວນ ໄດ້ຜົນຜະລິດຫຼາຍໆ ເຫຼືອກິນເຫຼືອໃຊ້ນຳໄປຂາຍເນາະ ທ່ານຜູ້ຊົມ ກໍໄດ້ຮັ່ງໄດ້ມີນຳກັນໝົດທຸກຄົນລະເນາະ. ອັນນ່າ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ເບິ່ງໄປຈັ່ງຊີ້ແຫຼະເນາະ ທ່ານຜູ້ຊົມ ເບິ່ງໄປນຳກັນ ນຳກັນ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ນະ ອອກມາສູ່ເນາະ ຖະໜົນເນາະ ຖະໜົນມິດຕະພາບທາງຫຼວງໝາຍເລກ 2 ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ກໍຖືວ່າສະບາຍໄປແລ້ວເນາະ ບັດນີ້ເນາະ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍເນາະ. ທາງກໍໃຫຍ່ ກວ້າງຂວາງເນາະ ເຫັນບໍ່ທ່ານຜູ້ຊົມ? ນີ້ແຫຼະເພິ່ນວ່າ ຖະໜົນອັນນະ ມິດຕະພາບທາງຫຼວງໝາຍເລກ 2 ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ
ວັດໜອງ
ເນາະ. ນີ້ເບິ່ງໄປເບິ່ງໄປທ່ານຜູ້ຊົມ. ຂ້າງໜ້າພຸ້ນກໍແມ່ນໂຮມໂປຣ ບ່ອນຂາຍເຄື່ອງ ອັນນ່າ ໃຊ້ເຄື່ອງສອຍພາຍໃນເຮືອນຕ່າງໆເນາະ ເນາະ. ຊ້າຍມືຂວາມືຕໍ່ໄປກໍ ອັນນ່າ ຊິແມ່ນອັນປະຕູນ້ຳເນາະ ປະຕູນ້ຳແມ່ນເພິ່ນຂາຍເຄື່ອງແບບອັນຕັດ ແບບຂາຍສົ່ງເນາະ ແບບຂາຍສົ່ງຕ່າງໆ. ຕໍ່ໄປກໍຊິມີຫ້າງເທສໂກ ໂລຕັສເນາະ ຕໍ່ໄປຫັ້ນນະ. ໃຫ້ຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງໄປນຳກັນຊິເດີ ທ່ານຜູ້ຊົມເດີ. ຜູ້ໃດ ສ່ວນຫຼາຍແມ່ນຊາວ ສປປ ລາວ ກໍຄືຊາວໄທທີ່ເພິ່ນໄປອາໄສຢູ່ຕ່າງປະເທດເນາະ ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ເຫັນ ແລະ ບໍ່ໄດ້ມາເນາະ ບໍ່ໄດ້ມາບ້ານເມືອງ ແລະ ບໍ່ໄດ້ມາປະເທດລາວ ບໍ່ໄດ້ມາປະເທດໄທເປັນເວລາເກືອບ 2 ປີເນາະ ຍ້ອນວ່າສາເຫດນະ ສະຖານະການການລະບາດໂຄວິດ-19 ຫັ້ນແຫຼະ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ກໍເຮັດໃຫ້ຫຼາຍທ່ານທີ່ຢູ່ຕ່າງປະເທດບໍ່ໄດ້ເຫັນການພັດທະນາສ້າງສາຢູ່ປະເທດຕົນເອງຫັ້ນ ເປັນເวลา 2-3 ປີຫັ້ນ ມັນຂະຫຍາຍໄດ້ສ່ຳໃດແລ້ວ ກໍເຫັນນຳກັນຈັ່ງຊີ້ລະເດີທ່ານຜູ້ຊົມ. ໃຫ້ເບິ່ງນຳກັນແບບສະບາຍໆ ສະດວກສະບາຍ ເບິ່ງໄປຄືກັບເຮົາເດີນທາງໄປນຳກັນ ຄ່ອຍເດີນໄປ ຄ່ອຍແລ່ນໄປນີ້ລະ ຕົວເມືອງເນາະ ມະຫານະຄອນຂອນແກ່ນເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ ນະຄອນຂອນແກ່ນປະເທດໄທ เบิ่งไปนำกันนี่แหละ ถนนมิตรภาพทางหลวงแห่งชาติหมายเลข 2 เด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้อยู่เบื้องขวามือนี่เพิ่นเอิ้นว่าตลาดอันอูฟู ตลาดอูฟูนี่หมายความว่าแม่นตลาดขายส่งของจีนเนาะ เครื่องจีนเนาะ ซ้ายมือนี่แม่นโฮมโปรหั่นน่ะ ท่านผู้ชม โฮมโปรขายเครื่องอุปกรณ์สารพัด อุปกรณ์ใช้ในเฮือนว่าซั่นเนาะไป อูฟูมันขายเครื่องอุปกรณ์ของตลาดค้าส่งเนี่ยเพิ่นเขียนนะ มีเบิดทุกอย่าง แต่ว่าค้าส่งส่วนหลายก็เป็นสินค้าจากประเทศจีนนั่นแหละท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ แม่นนะ ไปทางพุ้นละ ต่อไปก็แม่นอัน แล้วแม่นสตาร์บัคเนาะ สตาร์บัค แล้วก็แมคโดนัลด์ ต่อไปก็แม่นแมคโครเนาะ ประตูน้ำเนาะ
มีจักสาย
อันน่ะ จึงค่อยว่ามันอยู่ชานเมือง ก็ว่าแต่ก่อนอยู่ชานเมือง เดี๋ยวนี้มันก็เป็นในเมืองกันไปเบิดแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ ย้อนว่ามันมีการขยับขยายเนาะ ต่างๆ อยู่ตลอดเวลาท่านผู้ชม เห็นบ่ แต่ก่อนเขา โอ้ 10 ปีก่อนหน้านี้เขาเจ้ามาก็เงียบ ก็มีแต่อันน่ะ นี่แหละ มีแต่ประตูน้ำนี่แหละ กับโลตัสนี่แหละ เหลือนั้นก็มายอมมายำ เมืองก็น้อยๆ หั่นน่ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นมาขยับขยาย มันก็เป็นในเมืองใหญ่ออกใหญ่ออกเนาะท่านผู้ชม ชมได้เบิ่งไปนำกันนี่แหละเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่นะ เขาสิว่าออกจากในเมือง อันน่ะ ออกจากในเมืองอันขอนแก่นก็ว่าแม่นแหละ สิมุ่งหน้าไปสู่อันนครราชสีมาเนาะ ก่อนสิไปฮอดนครราชสีมาก็ต้องได้ไปเมืองพลเนาะ ขอนแก่นอยู่ ไปผ่านเมืองพลขอนแก่น บางเทื่อเขาเจ้าก็สิแวะเพื่อให้เนาะ กินข้าวกินน้ำได้เบิ่งอันนั้นเนาะ บ่อนกินข้าวกินน้ำไปเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ เบิ่งไป เบิ่งไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไปเบิ่งไปเด้อท่านผู้ชม ไปเบิ่งไปเบิ่งไป โฮมฮับก็ขายเครื่องวัสดุก่อสร้าง เครื่องใช้ในเฮือนต่างๆ เด้อท่านผู้ชม เอาออกจากนอกเมืองไปละ อันนี้ถนนทางหน้าเฮาเหลียวเห็นข้ามเฮาไปนี่แม่นถนนเลี่ยงเมืองของจังหวัดอุดร เบื้อง เขาเรียกว่าเบื้องใต้ก็ว่าแม่นแหละเนาะ นี่คือบ้านไผ่นครราชสีมานี่แหละ ຂ້າພະເຈົ້າກໍຈະຂໍຍຸຕິຄລິບໄວ້ເທົ່ານີ້ເນາະ. โชคดี โชคดี.